คนบ้าเทรด Bitcoin up date กราฟวันที่ เจ็ด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อวานบวกมา สองพัน กว่า สองพันเจ็ดร้อย เนาะ กลับมายืนนะครับ แต่ว่าแอดมินยังมองว่าเป็นขาลงนะครับ เมื่อวานแอดมินเข้าไปที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยสิบห้า แล้วก็ stop loss แอดมินอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสามสิบแปด นะครับ ยังไม่ดูพอร์ตแอดมิน อ่า ตอนนี้ลบอยู่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าจุดแปดห้า เหรียญ จะเห็นว่าความเสี่ยงแค่ สอง เหรียญนะ ด้านขวานะครับ Margin Ratio แล้วก็จุดที่พอร์ตแอดมินจะแตกคือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ เพราะฉะนั้น โอเคนะครับ แอดมินยังมองว่าเป็นขาลงเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดู time frame สี่ชั่วโมงมาเกิดอะไรขึ้นด้วย สี่ชั่วโมงเห็นไหมครับ มันถูกลากลงมาแล้วก็จบวันโดยการอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เนาะ มันเป็นการกระชากเฉยๆ แอด Bitcoin เขาจะ จะหลอกอย่างเงี้ยครับ ทำให้ทุกคนเชื่อว่า เฮ้ย มันยังไม่ลงนะ แล้วสุดท้ายมันก็จะลงหนักนะครับ ฝากกดติดตามคนบ้าเทรด Bitcoin ที่ช่องทาง YouTube และ TikTok ขอบคุณครับ